World Camera เป็นตัวแทนจำหน่ายกล้องและอุปกรณ์ถ่ายภาพประกันศูนย์ ซึ่งมีกล้องและเลนส์มากมายให้ทุกท่านได้มาทดสอบใช้งานก่อนตัดสินใจซื้อ ที่สาขาเซ็นเตอร์สองลาดพร้าวและเซ็นเตอร์สามปิ่นเกล้าหรือจะเข้ามาสอบถามเรื่องกล้องพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์ก็ได้ เช่นกัน World Camera ยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีครับ ผมรับล็อก Small View นะครับ เช่นเคยนะครับ แล้วก็อยู่ในรายการ World Camera Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับสินค้า หนึ่ง ชิ้นนะครับ นั่นก็คือเลนส์ Tamron ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นเลนส์ซูมอเนกประสงค์นะครับ ซึ่งจะมีระยะทางยาวโฟกัสตั้งแต่ สามสิบห้ามิลลิเมตรถึง หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรตัวนี้นะครับมีจุดเด่นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับที่จะเข้าไปชม Tamron สามสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ ผมก็จะขอฝากเพื่อนๆนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับช่องทางนี้ด้วยนะครับ ก็คือช่องทาง YouTube Channel นะครับ World Camera Channel ของเรานี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็เพื่อนๆนะครับทำคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ แล้วก็ช่องทางอื่นๆนะครับให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับ ด้านล่างนี้เลยครับ ก็คือจะมีทาง Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็เป็นเว็บไซต์นะครับ เป็นช่องทางโซเชียลต่างๆนะครับ TikTok Instagram นะครับ ให้เพื่อนๆได้ติดตามเรานะครับ แล้วก็ทางสาขาของ World Camera เราทุกสาขาด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยละกันนะ เอาละครับ ก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่กับเจ้าตัวนี้นะครับ Tamron ตัวนี้นะครับ เป็นเลนส์ซูมอเนกประสงค์นะครับ ที่มีทางยาวโฟกัสตั้งแต่ สามสิบห้ามิลลิเมตรถึง หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรด้วยกันนะครับ ตัวนี้นะครับมีจุดเด่นอยู่ตรงที่ f stop เขาให้มากว้างสุดที่ เอฟ สอง ถึง สองจุดแปด เท่านั้นเองนะครับ ไม่ว่าเราจะใช้ทางยาวโฟกัสที่ สามสิบห้ามิลลิเมตรกว้างสุดที่ เอฟ สอง หรือจะซูมไปสุดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรเนี่ยก็จะกว้างสุดที่ เอฟ สองจุดแปด เลยนะครับ แล้วทาง Tamron นะครับเขาก็เคลมมาว่าตัวนี้เป็นเลนส์ซูมอเนกประสงค์สำหรับกล้อง full frame นะครับ เอฟ สอง ตัวแรกของโลกด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับมีจุดเด่นหลักๆก็คือเรื่องของ f-stop นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้ออกแบบมาเป็นเมาส์ Sony นะครับ หรือว่าเมาส์ E นั่นเอง เอาไว้ใช้งานกับตระกูล Alpha เซเว่น นะครับ หรือว่า Alpha ไนน์ นั่นเองนะครับ ก็คือ เอ เจ็ด หนึ่ง เอ เจ็ด สอง สาม สี่ ที่เป็น Full Frame นะครับของ Sony ตอนนี้ที่เป็น เอ เจ็ด Mark สี่ เอ เจ็ด ซี นะครับ เอ เก้า ใช้งาน Tamron ตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมมองว่านะครับ โดยส่วนตัวพื้นฐานก่อนว่าเป็นเลนส์อเนกประสงค์ที่ค่อนข้างดีนะครับ ตัวเดียวจบนะครับ ที่ให้ทางยาวโฟกัสกว้างสุดที่ สามสิบห้ามิลลิเมตรที่ค่อนข้างกว้างนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้วายมากซะทีเดียวนะครับ แต่ตัวนี้ก็คือถือว่าถ่ายงานได้ทั่วไปได้เลยนะครับ ผมลองเอาไปถ่ายภาพทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น landscape ถ่ายภาพทั่วไป เล็กๆน้อยๆถ่าย close up นะครับถ่าย Portrait นี่ถือว่าดีมากๆนะครับอย่างที่บอก f stop เขาให้มาถึง เอฟ สอง ถือว่าดีมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ่ายภาพในที่แสงน้อย หรือว่าในสภาพแสงที่แบบว่าไม่โอเคนะครับตัวนี้ถือว่าจบเลย เพราะว่ากว้างสุดที่ เอฟ สอง เนี่ยหวังผลได้แน่นอนนะครับมาดูที่ตัว body นะครับตัวนี้เขามีความโดดเด่นยังไงบ้างนะครับ body ตัวนี้นะครับเขาเคลมมาว่าป้องกันน้ำป้องกันละอองฝุ่นได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ให้ปุ่มล็อกซูมตัวนี้มาให้นะครับแต่ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีปุ่มล็อกซูมไหลตัวนี้มาให้ก็ตามนะครับเลนส์ตัวนี้ก็จะไม่ไหลผมลองเดินถือถ่ายแล้ว ถึงแม้ว่าตัวเลนส์จะมีน้ำหนักก็ตามเลนส์จะไม่ไหลนะครับเพราะว่าใน วงแหวนการซูมของเขาเนี่ยถ้าเพื่อนๆได้ลองจับลองใช้งานนะครับตัวนี้จะมีความหนืดในระดับหนึ่งนะครับซึ่งทำให้การเดินถือถ่ายของเรานะครับเลนส์ตัวนี้นะไม่มีการยื่นออกมา ไม่มีการไหลนั่นเองนะครับแล้วก็เขาถึงแถมตัวนี้มาให้เพื่อความ safe นะครับถ้าเราห่วงว่าวันหนึ่งใช้ไปนานๆมันจะอาจจะไหลออกมานะครับเราก็ล็อกได้ที่ระยะ สามสิบห้ามิลลิเมตรเมื่อเราเก็บเลนส์เดินทางนะครับเราก็ล็อกไว้มันก็จะไม่ไหลนั่นเอง อันนี้คือจุดเด่น หนึ่ง จุดนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ hood นะครับผมมองว่าเขาดีไซน์แล้วก็ออกแบบมาค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับสังเกตรอบๆ hood นะครับตรงหน้าเลนส์ตรงนี้ครับเขามีสกรูน็อตมาให้นะครับยึดเมาส์ตรงนี้เอาไว้ หนึ่ง จุดนะครับแล้วก็สกรูน็อตด้านในนะครับของ hood นะครับมีมาให้รอบอีก หนึ่ง จุดนะครับผมมองว่าดูค่อนข้างเท่แล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับแล้วก็ตัวล็อก hood นะครับมีปุ่มล็อกตรงนี้ก่อนถอดถือว่าค่อนข้างดี เวลาเราเดินถ่ายจะได้มั่นใจว่ามันจะไม่หลุดแน่นอนนะครับเหมือนเลนส์ค่ายอ่าตัวนี้อันนี้ถือว่าดีมากเลนส์ตัวนี้ออกแบบมาที่ค่อนข้างแข็งแรงและทนทานนะครับบนตัว body เลนส์นะครับมีปุ่มมาให้ manual focus แล้วก็ auto focus นะครับแล้วก็ปุ่ม custom ตัวนี้นะครับที่มีมาให้เราเลือกใช้ในเรื่องของเราจะใช้ custom ของอะไรก็ตามที่เป็นเราตั้งไว้นะครับแล้วก็มีปุ่มล็อกโฟกัสตัวนี้นะครับหรือว่าเป็นปุ่มฟังก์ชันนะครับที่เราสามารถตั้งได้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับเป็นช่อง ยู เอส บี ซี นะครับซึ่งสามารถจูนสามารถนอกเหนือจากการจูนโฟกัสนะครับสามารถ custom เลนส์ตัวนี้ได้มีเมนูให้เรา custom ได้เยอะนะครับไม่ว่าเราจะใช้งานเลนส์แบบไหนก็ตามนะครับตัวนี้ถือว่าดีมากๆแต่ตัว ยู เอส บี ซี ตรงนี้จะไม่มีช่องมาปิดให้นะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้ามันมีความชื้นหรือว่าอะไรก็ตามแต่มันอาจจะทำให้วันหนึ่งเนี่ยเกิดการสกปรกได้นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ตัวเลนส์นะครับมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็หน้าเลนส์นะครับค่อนข้างใหญ่นะครับผมมองว่าถ้าเกิดว่าเราเอาไปใช้งานกับกล้อง เอ เจ็ด ซี เนี่ยจะไม่ค่อยสมส่วนสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้งานกับ เอ เจ็ด ทั่วไปนะครับอย่างที่ผมใช้กับ เอ เจ็ด อาร์ สาม ตัวนี้นะครับถือว่าค่อนข้างดีโอเคน้ำหนักหนึ่งกิโลกว่าๆหน่อยๆนะครับก็มีเมื่อยแหละแต่ก็คือยังลงตัวกับ เอ เจ็ด ตรงนี้นะครับหน้าเลนส์แปดสิบสองมิลลิเมตรนะครับซึ่งด้วยความที่ เอฟ สอง เอฟ สอง เนี่ยมันเลยทำให้หน้าเลนส์นี่ค่อนข้างกว้างนะครับเอาละครับมาดูกันที่โครงสร้างภายในกันแล้วกันนะครับว่าเลนส์ตัวนี้มีโครงสร้างภายในเป็นแบบไหนบ้างนะครับตัวโครงสร้างภายในของเลนส์ Tamron นะครับสามสิบห้ามิลลิเมตรถึง หนึ่ง ร้อยห้าสิบมิลลิเมตร เอฟ สอง นะครับถึง เอฟ สองจุดแปด ตัวนี้นะครับเป็นเลนส์ Full Frame นะครับที่ออกแบบมาเป็นเมาส์ Sony E นะครับใช้งานกับกล้อง Sony Full Frame นะครับไม่มีระบบกันสั่นที่ตัวเลนส์นะครับตัวนี้ F stop ตัวนี้ปรับแคบสุดได้ที่ เอฟ ยี่สิบสอง นะครับก็เราจะได้ไฟแฉกนะครับจากเลนส์ตัวนี้ค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับแล้วก็ F stop ที่กว้างสุด เอฟ สอง ตัวนี้นะครับทำให้ bokeh ค่อนข้างกลมและสวยนะครับตัวนี้ Tamron เขาเคลมมาว่า bokeh กลมและหวานมากๆนะครับด้วยไดอะแฟรมที่เขาให้มาถึงเก้าใบเบสด้วยกันนะครับทำให้ bokeh นี่ค่อนข้างกลมและสวยมากนะครับตัวนี้ผมมองว่าเลนส์ Tamron ตัวนี้เอาไปใช้งานถ่ายภาพ portrait หรือว่าถ่ายภาพชัดตื้นเนี่ยผมว่าค่อนข้างสวยนะครับละมุนเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวไปชมภาพกันนะครับแล้วโดยโครงสร้างของเลนส์นะครับเขาให้ชิ้นเลนส์มาที่ ยี่สิบเอ็ด ชิ้นเลนส์นะครับแบ่งออกเป็น สิบห้า กลุ่มด้วยกันนะครับตัวนี้นะครับก็มีชิ้นเลนส์พิเศษนะครับซึ่งเป็นเลนส์ coating แบบใหม่นะครับเป็น บี บี เอ อาร์ นะครับเป็น จี ทู แล้วนะครับทำให้ coating ของเลนส์แสงเข้าได้ดีนะครับทำให้แก้การคลาดเคลื่อนของแสงของสีนะครับหรือว่า ซี เอ เนี่ยค่อนข้างดีและน้อยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับมอเตอร์โฟกัสนะครับเป็นระบบใหม่นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เขาจะเป็นระบบ อาร์ เอ็กซ์ ดี นะครับตอนนี้เขาออกมาใหม่แล้วนะครับเป็น VXD นะครับตัวนี้ทำให้การโฟกัสนี่ค่อนข้างไวและก็แม่นยำแล้วก็เงียบด้วยนะครับตัวนี้การโฟกัสนะครับเป็นแบบ internal focus นะครับเพราะนั้นเวลาเราโฟกัสเนี่ยหน้าเลนส์จะไม่มีการหมุนนะครับเป็นโฟกัสแบบภายในนะครับตัว Tamron ตัวนี้นะครับเวลาโฟกัสเนี่ยเขาจะออกแบบมาให้ตอบรับกับฟังก์ชันโฟกัสของกล้อง Sony นะครับไม่ว่าจะเป็น auto focus เอ เอฟ เอส หรือว่าโฟกัสใบหน้าโฟกัสติดตามนะครับโฟกัสดวงตานะครับหรือว่าเอาไปใช้ถ่ายงานที่เป็นงานวิดีโอนะครับผมว่าค่อนข้างเหมาะเลยนะครับตัวนี้เปรียบเทียบกับเลนส์ค่ายนี่ถือว่าใกล้เคียงไม่ขี้เหร่เลยนะครับสำหรับเลนส์ Tamron ตัวนี้นะครับแบบว่าไวและแม่นยำเลยนะครับเท่าที่ได้ลองดูแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นใครที่รับงานพวกถ่ายภาพทั่วไปถ่ายรับปริญญาถ่าย wedding นะครับผมว่าพอเหลือเฟือเลยนะครับวิดีโอทั่วไปถือว่าสบายๆนะครับแต่การซูมของเลนส์ตัวนี้นะครับจะเป็นซูมแบบกระบอกยืดนะครับจะไม่ได้เป็น internal zoom นะครับเวลาเราซูมมันจะมีการยืดหดที่ตัวกระบอกเลนส์ครับแล้วก็น้ำหนักของตัวเลนส์นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า กรัมอย่างที่บอกนะครับกิโลหน่อยๆนะครับก็จะค่อนข้างหนักนิดหน่อยนะครับถ้าเกิดเราถือถ่ายตลอดทั้งวันก็จะอาจจะมีเมื่อยบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ด้วยช่องรับแสงที่กว้างนะครับและโครงสร้างของเลนส์ที่ค่อนข้างดีนะครับก็ต้องแลกนะครับนิดหน่อยแล้วก็หน้าฟิลเตอร์มาที่ แปดสิบสองมิลลิเมตรนะครับตัวนี้มาในส่วนของการใช้งานนะครับซึ่งผมเอาไปลองใช้งานถ่ายนะครับบอกได้เลยว่าเลนส์ตัวนี้นะครับถ่ายภาพ portrait ได้ค่อนข้างดีนะครับจะเรียกว่าเป็นเลนส์ portrait เลยก็ว่าได้นะครับแต่ก็อาจจะไม่จ๋าขนาดนั้นนะครับด้วยเพราะว่าเลนส์เขาช่องรับแสงกว้างถึง เอฟ สอง เนี่ยอันนี้ผมจะพูดบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่าเขาเคลมมาว่าเป็นเลนส์ซูมที่ เอฟ สอง ตัวแรกของโลกนะครับผมลองแล้วนะครับกับการถ่ายภาพ Portrait นะครับหรือว่าการถ่ายภาพทั่วไปที่เราต้องการ bokeh ข้างหลังสวยๆนะครับผมชอบ character ของ bokeh ที่เขาแบบค่อนข้างกลมแล้วก็หวานๆละมุนละมุนเลยนะครับสามารถจบหลังกล้องได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็การถ่ายภาพในที่แสงค่อนข้างน้อยนะครับถือว่าดีมากๆบางทีแบบเราเข้าออก indoor outdoor นะครับ ไอ เอส โอ ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยนะครับเปลี่ยนแค่ช่องรับแสงนะครับก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับกับอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของ distortion นะครับก็จะมีมาให้เราเห็นอยู่เล็กน้อยนะครับถ้าใครที่ซีเรียสเรื่อง distortion นะครับก็ฝากไว้หน่อยนะครับว่าอาจจะมีให้เห็นบ้างนะครับอาจจะแบบกวนตาบ้างนะครับก็สามารถปรับจูนได้ที่โปรแกรมนะครับยังมีอยู่นะครับในเรื่องของ distortion แล้วก็ vignette ก็ยังมีให้เราเห็นเล็กน้อยนะครับในเรื่องของการปรับช่องรับแสงแคบกว้างนะครับก็จะมีมีมีหายหายในบางช่วงของการปรับช่องรับแสงนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ flare นะครับ flare ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับถ้าใครที่ชอบการถ่ายภาพย้อนแสงแบบต้องการ flare สวยๆนะครับตัวนี้มีมาให้เต็มๆนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับในเรื่องของ flare ในเรื่องของ distortion นะครับก็พอรับได้นะครับกับเลนส์ซูมอเนกประสงค์ตัวนี้นะครับที่จะทำให้เพื่อนๆพกตัวเดียวจบโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนเลนส์บ่อยๆนะครับกับเมาส์ Sony ตัวนี้นะครับเป็นไงกันบ้างล่ะครับก็สำหรับเลนส์ตัวนี้นะครับที่เป็นซูมอเนกประสงค์นะครับก็ผมมองว่าจะเหมาะกับเพื่อนๆที่ใช้งานทั่วไปละกันนะแบบว่าตัวเดียวจบนะครับไม่อยากจะไปเสียกับการพกเลนส์หลายๆตัวนะครับไม่อยากเปลี่ยนเลนส์บ่อยนะครับตัวนี้ถือว่าจบในตัวเดียวนะครับก็พกพาได้ทั่วทุกที่ไปได้สะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็น Portrait Landscape ถ่ายใกล้ถ่ายไกลนะครับหวังผลได้แน่นอนเรื่องของโฟกัสไวแม่นยำอันนี้ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มองหาเลนส์ตัวเดียวจบกับเมาส์ Sony E นะครับตัวนี้ Tamron สามสิบห้ามิลลิเมตรถึง หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตร เอฟ สอง ถึง สองจุดแปด Di three VXD ตัวนี้ด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับเรื่องของช่องทางการสื่อสารนะครับช่องทางการติดต่อของทาง World Camera เรานะครับแล้วก็แฟนเพจ World Camera แล้วก็ช่องทาง YouTube ช่องนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆว่ามีคลิปอะไรใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับช่องทางนี้เราจะขึ้นไว้ให้นะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ